รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นสาวเจียงใหม่ เห็นบ่อเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
เอาละค่ะสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สมาคมเมียจ๋า อะไรกันเนี่ยโอ้เกรียมเชียว
อันนี้เออเฮาเกิดบนดอยเจ้าอ่าใกล้พระอาทิตย์
เมียจ๋างามมากๆค่ะในแบบฉบับสาวล้านนานะคะเพราะเรื่องของเรื่องคือว่าหนิงได้มีโอกาสเนี่ยไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่งแบบล้านนานะคะของน้องสาวสุด love น้องกระแต-ศุภักษรและจริงๆต้องบอกว่าประทับใจมากในงานแต่งแบบพิธีล้านนาแล้วก็ยังอินไม่เลิกไงวันนี้ก็เลยชวนทุกนางจ้ามาแต่งตัวสวยๆ
ต้องบอกนะคะว่าแต่ละภาคของไทยเนี่ยมีประเพณีการแต่งงานแบบท้องถิ่นที่สวยงามมีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะได้มีโอกาสได้ดูวิดีโองานแต่งของกระแตจะบอกว่าสวยอลังการมากทีเดียว
ใช่แล้วนะคะนอกจากแต่งแบบล้านนาแล้วนะคะยังมาแต่งแบบคริสที่กรุงเทพด้วยเพื่อนเจ้าสาวก็สวยมากนะใส่ชุดแดงเจิดจรัสขโมยซีนมากๆเลย
สวยยังไงก็แล้วแต่เจ้าสาวสวยที่สุดวันนี้ให้เกียรติกับสมาคมเมียจ๋าด้วยกระแต-ศุภักษรค่ะ
เจ้าสาวมามา
ก่อนอื่นต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีโตยเนอร์
ค่ะจริงๆแล้ววันนี้นะคะเราเชิญสามีกระแตมาด้วยนะคะคุณหลุยมาด้วยแต่ว่าเมื่อคืนนี้นะคะก่อนที่จะมาอัดรายการเนี่ยคือไส้ติ่งใช่ไหมปวดท้องต้องเข้าผ่าตัดด่วนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะปลอดภัยยังคะ
ตอนนี้ก็ก็ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วค่ะก็นอนพักฟื้นค่ะ
ขอพูดถึงงานแต่งงานของกระแตนิดนึงนะคะกระแตตั้งใจไว้เลยว่าถ้าชีวิตนี้ได้แต่งงานขอแต่งแบบล้านนา
ก็ตั้งแต่แบบโตเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นพิธีล้านนามันมันค่อนข้างมีเสน่ห์ดีมันสวยดีเราคิดว่าวันหนึ่งเราอยากจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็แต่ไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยได้มีโอกาสได้แต่งชุดไทยชุดล้านนาเท่าไหร่อะไรเงี้ยคิดว่าแบบว่างานแต่งอยากจะแต่งชุดล้านนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือน้องเป็นคนเหนือด้วยไง
อ๋อคนเชียงใหม่
เป็นคนเหนือด้วย
แล้วใครเป็นคริสอ่ะ
หลุยค่ะ
หลุยเป็น
หลุยแคทอลิก
เห็นไปโบสถ์กัน
สวย
ในโบสถ์ก็สวย
กระแตเนี่ยเปลี่ยนชุดเยอะมากเหมือนกันนะงานเนี่ยงานแต่งงาน
ชุดกี่ชุดกี่ชุด
ถ้ารวมๆไม่รวมปาร์ตี้ก็ประมาณหก
โอ้เหนื่อยนะน่ะ
นี่รู้ไหมว่างานแต่งแบบล้านนานะที่เชียงใหม่เนี่ยกวนหลุยเขาจะผ่านประตูเงินประตูทอง
เป็นไงเป็นไง
ต้องทำทุกอย่าง มีภาพมาให้ดูด้วยไปดูภาพก่อน
เดี๋ยวต้องขอเงินเยอะแน่เลยอ่ะ ยังไปดู
ผัวมารับแล้วเมียจ๋าผัวมารับแล้วเมียจ๋า
แต่จะบอกให้อันนี้ยังไม่มันวันงานจริงๆมันมากสงสารเพื่อนหลุยค่ะ
ทำไมยังไง
ก็จะโดนมันบรรดาพวกกระเทยอ่ะบอกว่าให้จูบปากให้กอดให้แบบอุ้ยแบบแทะโลมทุกอย่างอ่ะ
ทำไหม
เขาก็ยอมทำเพราะว่าเป็นประตูสุดท้ายที่จะไปถึงห้องกระแต
แล้วตอนนี้ทุกคนยังมีชีวิตอยู่ไหม
เฮ้ย
เขาบอกว่าเวลา
ชอบก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่าเวลาที่ดูแบบดูวิดีโออะไรเงี้ยเขาจะบอกว่ากอตรงเนี้ยเขาบอกเขา
ยี่คุณรับไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วมีโดนหลอกด้วยอ่ะแบบหลอกให้หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มแล้วก็ถึงเวลาเขาจะหอมแต่จับโจก
และอีกอันหนึ่งนะที่ชอบมากที่สุดเลยเป็นประเพณีที่เราไม่เคยเห็นเลย
อะอย่าง
คือกระแตเขาเอาดอกไม้มาโปรยเท้าสามีเจ๊
คือกระแตขอทำเองอ่ะเพราะว่ามันมันเหมือนเป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนการต้อนรับที่เขาผ่านผ่านด่านประตูหลายประตูอะไรเงี้ยเราก็ล้างเท้าแต่ว่าด้วยสาเหตุที่ไม่สะดวกอะไร
ไม่ใช้น้ำจริงๆ
ใช่ก็คือต้องใช้ดอกไม้อะไรเงี้ย
น้องกระแตเอ่อรู้สึกไงบ้างเห็นคุณหลุยเขาทำแบบว่าคือสั่งให้เขาทำอะไรเขาทำยอมทำหมดทุกอย่างเลยเขาบอกว่าตัวจริงเขาไม่ใช่คนแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ตอนแรกที่เห็นแบบอะไรนะไก่ย่าง
ไก่ย่าง
เราก็งงแบบ
เขายอมทำได้ไง
ปกติเขาเป็นคนไม่เต้นนะคะเวลาอยู่แบบเออเป็นคนนิ่งๆไม่เต้นไม่ทำอะไรอะไรเงี้ยสงสัยนะคะว่าอาจจะสงสารเพื่อนเพราะว่าข้างข้างหลังเนี่ยถือพานหนักมากแล้วต้องเดินผ่านแบบผ่านทุ่งผ่านทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบว่าแบบเหมือนทำเต็มที่เพื่อเพื่อให้ผ่านไปเร็วๆอะไรประมาณนี้
เจอกระแตด้วยแหละ
นี่จะบอกว่าภาพสวยงามมากๆเลยนะคะแต่ว่าการแต่งคู่นี้เกือบจะล่มมาแล้วเพราะอาบอบนวดอุ้ยเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูค่ะช่วงหน้า
เมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี